กล้วยตานีกับความสำคัญในการประกอบพิธีกรรมโนรา โนราแปลกชนะบาล หรือโนราแปลกท่าแค จังหวัดพัทลุง ได้กล่าวถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการรำเฆี่ยนพลาย หรือใช้ในพิธีกรรมเฆี่ยนพลาย โดยจะใช้ยอดกล้วยตานีเขียนชื่อหัวหน้าคณะ พราน และตัวรำที่ดีที่สุดของโรงโนราคู่แข่ง จากนั้นก็ใช้ไม้หวายเฆี่ยนไปที่ยอดกล้วย ในการทำพิธีทุกอย่างของโนรา ถ้ามีการใช้กล้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง จะต้องใช้กล้วยตานี ประกอบพิธีกรรมทุกครั้ง เช่น การใช้ยอดกล้วยตานีสำหรับการเฆี่ยนพลาย การใช้ใบกล้วยทำบายศรีสำหรับโนราโรงครู เป็นต้น เหตุที่ต้องใช้กล้วยตานี เพราะมีความเชื่อว่าในสมัยโบราณ เมื่อครั้งที่นางศรีมาลาถูกลอยแพไปติดอยู่ที่เกาะกระชังนั้น ได้มีการฝึกรำโนราให้กับนางสนมที่ติดตามมา แต่ยังไม่มีเครื่องแต่งตัว นางศรีมาลาจึงใช้ใบกล้วยตานีมาฉีกให้ขาด ทำเป็นริ้ว แล้วก็นำมาเป็นเครื่องแต่งตัว ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงครูต้นของโนรา จึงได้ใช้ต้นกล้วยตานี ในการประกอบพิธีกรรมสำคัญทุกๆครั้ง บรรณานุกรม โสภาชายเกต ความเชื่อเกี่ยวกับการแสดงโนรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง